สวัสดีจ้า มาจ้า พี่น้องวันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ เราจะมาทำแหนมคลุกนะคะ แต่แหนมเราทำไปแล้วนะคะแหนมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวคลุกนะคะ อันนี้ก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด เดี๋ยวเราก็จะซอยใส่กับข้าวปั้นนะคะ เดี๋ยวเราซอยนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาทำข้าวคลุกนะคะ เอฟ ซี ใบมะกรูดเรามีแต่ใบน้อยๆ หั่นยากจังเลย ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ นี่ค่ะ ข้างในมีข้าวกับไข่นะคะ ข้าวกับไข่รสดีค่ะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วเราก็จะจะมาใส่ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวแห้งนะคะ เราไม่มีมะพร้าวสดนะคะ เราไปซื้อมีแต่มะพร้าวแห้งนะคะมะพร้าวที่เขาขูดเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาอบแห้งนะคะ ต่อไปก็จะใส่ น้ำพริกนะคะ นี่จ้าน้ำพริกตาแดงนะคะ หาซื้อได้ทุกที่นะคะ ที่ร้านไทยนะคะมีขาย เราใส่ทำกินคนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะ ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราก็งัดกระปุกคืนนะคะ นี่ค่ะ มะพร้าวแห้ง แล้วก็พริกแกงนะคะ เราทำกินคนเดียวนะคะเราจะทำไม่เยอะนะคะ แหนมเราทำเสร็จไปแล้วนะคะแหนมสดแต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เมนูเราแหนมสดข้าวคลุกนะคะ แต่เครื่องเราไม่ครบนะคะ เราไม่ได้ซื้อของเข้ามานะคะเพราะวันนี้เราหยุด เราหยุดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นนะคะ ปั้นปั้นปั้น ปั้นใส่กระปุกเอาไว้นะคะแช่แช่เย็นไว้จ้า เดี๋ยวเรามาแก้แหนมให้ดูนะคะ มือเลอะพริกแกงค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะแหนมของเรา เราก็จะทำเป็นก้อนๆเอาไว้กินนะคะแต่เราห่อไม่สวยนะคะ ทำได้หลายก้อนเลยนะคะ อยู่ในตู้เย็นก็มีนะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วทิ้งไว้ข้างนอกสักสองวันให้มันเปรี้ยวแล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ นี่จ้า ได้ตั้งถุงหนึ่งนะคะ นี่จ้า ของสดที่เรายังไม่ทันได้ใส่ถุงนะคะ พี่น้องเห็นชัดไหม มีแหนมกับหนังหมูนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะเก็บไว้กินนะคะเราจะเอาไว้ทำวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เลิกงานมาก็มีกับข้าวกินนะคะ เหลือไว้ห้าก้อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปั้นข้าวแล้วนะคะ อยู่เมืองนอกอยากกินอะไรก็ทำกินเองนะคะไปหาซื้อกินแบบเมืองไทยไม่ ไม่มีนะคะของที่นี่ก็แพง ก๋วยเตี๋ยวชามสองร้อยนะคะที่สวีเดน ทำไม่เยอะนะคะ เก็บไว้ เก็บไว้กิน กินแค่คนเดียวนะคะ ฝรั่งเขาไม่กินด้วยนะคะ จะปั้นเป็นก้อนๆนะคะ เวลาเราจะทอดเราก็ คลุก ชุบไก่เออชุบไข่ก่อนนะคะ แล้วค่อยทอดนะคะ ถ้าเราไม่ชุบไข่แล้วเราไปทอดแล้วมันก็จะแตกน้ำมันก็จะกระเด็น ก้อนใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ เพราะเราไม่ได้ทำขายนะคะ เราทำกินนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาออกเป็นแบบนี้นะคะ ถุงมือก็ใหญ่กว่ามือนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ วันนี้ทำไม่ทันนะคะ เอฟ ซี วันนี้ไฟดับทั้งวันเลย ไฟดับตั้งแต่ เก้าโมงเช้า ไปถึง บ่ายสามครึ่ง อะไรก็ไม่ได้ทำ งานบ้านก็ไม่ได้ทำ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ทิ้งไปเลย นี่จ้า ได้เจ็ดก้อนนะคะ เจ็ดก้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เลิกจากงานก็จะมาทอดนะคะ เจ็ดก้อน แหนมเราก็มีห้าก้อนนะคะ โอ้ยเรากินนิดเดียวเราก็อิ่มแล้วค่ะ เก็บไว้ทานนานๆนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้ เลอะเลอะไปหมดเลย จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็มาปั้นปั้นข้าวทอดแหนมนะคะ แหนมแหนมสดข้าวทอดนะคะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้มาทำกับข้าวค่ะ <laughs>